ความลับเศรษฐีวันนี้นะคะ เราจะพูดกันเรื่อง C มากกว่า E C มากกว่า E แปลว่าอะไร สายพัฒนาตัวเองทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ C มากกว่า E มาจากคำว่า cause มากกว่า effect แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคนที่เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง คนที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนสำเร็จนะคะเขาเรียนรู้เสมอว่าตัวฉันต้องเป็นสาเหตุของทุกผลลัพธ์ในชีวิตในปัจจุบันของตัวเองค่ะ ถ้าคุณไปดูพวกสายพัฒนาตัวเองสอนน่ะจะชอบมีคำพูดที่ว่าคุณต้องยืนเป็นสาเหตุ คุณต้องยืนเป็นสาเหตุ แล้วหลายคนไม่เข้าใจ วันนี้เราจะมาอธิบายกัน เนื่องจากว่าคนที่เรียนรู้ด้านพัฒนาตัวเองอะค่ะ คนที่จะเป็นเศรษฐีโค้ชสอนก่อนเลย คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน เวลาเขาเรียนรู้เนี่ยเขารู้ดีว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จได้อะมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลากหลาย ส่วนหนึ่งก็คือเขาต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญ ในธุรกิจหรือในงานที่ทำแต่อีก part หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันมันคือ part ที่ balance กันนะมันเหมือนวงกลม2วงที่ balance กันแล้วก็ขาดวงใดวงหนึ่งไม่ได้อะอีกวงหนึ่งก็คือ part ของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาภายใน พัฒนาจิตใต้สำนึก หรือที่เรียกว่า personal development คือการพัฒนาศักยภาพภายใน การพัฒนาความเชื่อ การพัฒนาความคิดจิตใต้สำนึกทั้งหลาย ฝั่งการพัฒนาจิตใต้สำนึกหรือพัฒนา personal development เราทุกคนรู้ดีว่าเราจะพัฒนาความสามารถ พัฒนาศักยภาพ พัฒนาจิตใต้สำนึกเราได้ ฐานที่สำคัญ ฐานรากที่สำคัญคือการรู้ว่าเราทุกคนเป็นสาเหตุของทุกผลลัพธ์ในชีวิต คนส่วนใหญ่ก็ชอบบอกว่าแต่โควิดมานะ แต่ตกงานนะ แต่นู่นแต่นี่แต่นั่น สิ่งนี้ค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าฝั่ง E คือฝั่ง effect แปลว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เรามีเหตุผลสนับสนุนให้เราไม่ลงมือทำหรือสนับสนุนให้เราไม่ลุกขึ้นมา แล้วพยายามก้าวข้ามทุกปัญหาทุกความกลัวทุกความรู้สึกมันแปลว่าเราตกเป็นเหยื่อ หรือเราตกอยู่ในฝั่งผลกระทบ มันมีเหตุการณ์มันมีสถานการณ์มันมีเหตุผลที่บีบให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำและในความจริงเราอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำจริงๆก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในมุมของผู้ถูกกระทำความรู้สึกเหมือนแบบไม่มีแรงเจ็บช้ำไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกนี่คือเหตุผลค่ะที่ในทาง NLP เขาจะสอนเสมอค่ะว่าให้เปลี่ยนด้านค่ะวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเสมอไป เอาอย่างเงี้ยโค้ชเขียน C มากกว่า E อยู่อีกด้านหนึ่งกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรคะเพราะมุมมองที่แตกต่างมันให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างเช่นเดียวกันค่ะการลุกขึ้นมารับผิดชอบอ่ะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าอันที่หนึ่งค่ะคุณต้องรู้รับผิดชอบอารมณ์ตัวเองก่อนอารมณ์เป็นเครื่องบอกทางค่ะอารมณ์บอกคุณว่าคุณอาจจะยังติดกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างหรือความเชื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่คุณไม่สามารถก้าวข้ามได้แล้วอารมณ์นั่นแหละมันอาจจะทำให้คุณเกิดผลลัพธ์ในชีวิตเหมือนที่คุณเจออยู่ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นอันแรกค่ะรับผิดชอบในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแปลว่าถ้าคุณรู้สึกเศร้าเสียใจร้องไห้ตีโพยตีพายให้ถามตัวเองค่ะ ว่ารู้สึกยังไงมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เรารู้สึกยังไงรู้สึกแบบไหนพออันที่สองค่ะรู้สึกแบบเนี้ย แล้วเราจัดการกับมันได้ยังไงฉันยังต้องการร้องไห้อยู่อีกสัก5นาทีขอร้องไห้ให้แบบเต็มที่แล้วฉันจะหยุดเวลาที่คุณไม่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกอะบางทีอารมณ์ความรู้สึกมันซึมอยู่ในร่างกายมันซึมอยู่ในร่างกายบางทีมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มีแรงไม่อยากจะทำอะไรแล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโค้ชบอกเสมอค่ะอารมณ์คือเครื่องบอกทางนี่คือรับผิดชอบในอารมณ์รับผิดชอบในอารมณ์รับรู้สภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นในร่างกายว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่รับรู้ถึงมันน่ะมันก็จะคอยปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือมันก็จะคอยดึงเรื่องราวอะที่มาทำให้เราอะต้องกลับไปรับรู้อะว่าเรามีอารมณ์นี้ที่ต้องจัดการอยู่ที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรารับรู้วิธีการจัดการดีๆบางครั้งนะมันพาเราไปเห็นถึงต้นตอได้ด้วยซ้ำมันพาไปข้อ3เลยค่ะต้นเหตุและต้นตอของอารมณ์ความรู้สึกบางครั้งถ้าคุณตามอารมณ์ไปดีๆอ่ะคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าวันนี้สมมติว่าวันนี้อยู่ดีๆก็แบบทะเลาะกับคนที่บ้านหงุดหงิดอ่ะไม่ได้ดังใจเลยอ่ะเหตุการณ์มันเล็กมากเลยแต่ทำไมความหงุดหงิดมันใหญ่จังเลยอ่ะคุณเคยเป็นไหมแล้วเราคิดว่าเวลามันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นเวลาไม่ช่วยค่ะแล้วการที่ไม่รู้จักสื่อสารอารมณ์ตัวเองก็ไม่ช่วยเช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะมันสำคัญมากพอคุณกลับไปหาต้นตอเจอคุณจะรู้เลยว่าอ๋อทุกความขุ่นข้องหมองใจอ่ะฉันเอาทุกอย่างมันมารวมกันแล้วก็เป็นแพ็กเกจ full package แล้วฉันก็มาลงวันนี้แหละวันที่ฉันพร้อมจะจัดการเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอคนที่โดนจัดการก็บอกแค่บอกว่าไม่กินน้ำเนี่ยระเบิดปรมาณูลงเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วสุดท้ายค่ะพอเราเข้าใจทั้งหมดของปัญหาค่ะอันที่4ที่สำคัญคือเรา จะสามารถ reframe ค่ะ การ reframing จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นมุมมองที่แตกต่างในปัญหานั้นๆ มันจะทำให้เราเห็นอีกแง่มุมที่เราไม่เคยเห็นของปัญหานั้นๆ เหมือนที่โค้ชบอกเมื่อกี้เนอะเหรียญมีหลายด้านค่ะ การ reframe มันจะทำให้เราไปมองหาด้านที่ดีที่สุดของเรื่องนั้นๆ หรืออีกอันนึงที่สำคัญค่ะ เคยมีคนมาถามโค้ชเหมือนกันว่า มันเป็นเหตุการณ์เดิมๆอะค่ะโค้ชแต่มันเกิดขึ้นบ่อย แล้วมันก็ยังไม่หยุดสักที รับรู้แล้ว รู้สึกแล้ว แต่มันก็ยังเกิดขึ้นอีก มันเป็นเพราะอะไร สิ่งสำคัญค่ะ มันเป็นเพราะบางครั้งเรายังไม่ได้ให้บทเรียนตัวเองที่มากพอ ที่เป็นบวกเราไม่ยอมใส่บทเรียนใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่เราแค่กลับไปเห็นว่าก็เรารู้สึกแบบเนี้ยทำไมคนอื่นไม่เข้าใจเราอะก็เราทำแบบเนี้ยเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะทำไมคนอื่นไม่ปรับตัวล่ะ แต่เราลืมใส่บทเรียนค่ะว่ากว่าเราอะจะพัฒนาตัวเองมาได้ขนาดเนี้ยจะได้คำตอบในสิ่งที่เราตามหามันยังใช้เวลาเลย บางคนหรือคนใกล้ชิดเราหรือคนอื่นๆน่ะบางทีเขาไม่ได้เรียนรู้แบบเรานะหรือบางทีเขาไม่ได้มาอยู่ในวงล้อมของผู้คนแบบเรา เขาไม่ได้มาอยู่ในสังคมแบบเรา บางทีเขาแค่มาเป็นตัวอย่าง บางทีเขาแค่มาสะท้อนว่าสิ่งเนี้ยเรายังก้าวข้ามมันไม่ได้โค้ชบอกเลยค่ะ ในการที่คุณจะเป็นคนมั่งคั่ง หรือในการที่คุณจะเป็นเศรษฐีอะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ คุณต้องมี mindset ที่เข้มแข็งมากๆ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าถ้าคุณยังคิดว่าคนรอบข้างจะคิดกับคุณยังไง ถ้าคุณยังคิดว่าคนที่บ้านไม่สนับสนุนหรือเปล่า ถ้าคุณยังคิดว่าทำไมคนที่บ้านอ่ะเขาไม่ทำให้มันดีกว่านี้โค้ชบอกเลยค่ะ พวกนั้นคือความคิดจำกัดทั้งสิ้น เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะคิดเสมอค่ะว่า เขาจะทำจนกว่าคนอื่นจะเห็น เขาจะทำจนกว่าคนอื่นจะรู้ว่าแบบนี้มันดี ถ้าคนรอบข้างยังไม่เปลี่ยน แสดงว่าสิ่งที่ฉันทำมันยังมีอิทธิพลไม่มากพอ เพราะฉะนั้นค่ะกลับไปทบทวนถ้าวันนี้เรายังมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมสิ่งนี้ยังเกิดกับฉันอยู่ทำไมฉันยังเจอคนแบบนี้อยู่ทำไมสถานการณ์แบบนี้ยังเกิดขึ้นกับฉันอยู่ รายได้หาย เงินหด ชีวิตแย่ อยากหาวิธีการง่ายๆอ่ะที่แบบลุกขึ้นมาแล้วแบบมีเงินได้เลยได้ไหมอ่ะคนอื่นขายของออนไลน์อ่ะก็อยากขายอ่ะแต่ขายไม่ได้ หรืออยากทำอาชีพเสริมแต่ทำอะไรก็ไม่เป็นให้รู้ไว้เลยค่ะว่าคุณกำลังติดอยู่ฝั่งเหยื่อของสถานการณ์ ซึ่งมันจะทำให้คุณไม่มีพลัง เราไม่สามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของคุณได้ และคุณจะไม่มีทางได้ผลลัพธ์เป้าหมายที่คุณต้องการหลายคนนะที่แบบไม่รู้วิธีการว่าอ้าวแล้วเราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกยังไง เราจะเคลียร์กับจิตใต้สำนึกยังไง เราจะจัดการหรือเราจะมีกระบวนการในการแบบสื่อสารกับจิตใต้สำนึกยังไง เพื่อจะจัดการปัญหาบางปัญหาที่เราไม่อยากจะเจออีกแล้ว เราจะทำยังไงได้นะคะ โค้ชเองก็มีคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สชื่อว่าสอนรวยด้วย Mindset เศรษฐี ซึ่งคอร์สนี้นะคะจะเป็นคอร์สที่โค้ชจะสอนวิธีการที่คุณจะ ลบล้างเคลียร์ข้อมูลเก่า ชุดความเชื่อชุดความคิดเดิมๆของคุณนะคะที่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จของคุณ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวข้าม แล้วก็หยิบบทเรียนที่คุณเรียนรู้อะในช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิตอะเอากลับไปใส่ ลบชุดข้อมูลเดิมใส่ชุดข้อมูลใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณได้ นะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่ Line @coachyuri นะคะ